เดี๋ยวเราจะมาเฉลยข้อสอบสอวนนะชีววิทยาข้อที่ 3 กันนะที่เราโพสต์ลงใน Facebook นั่นเองเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ ข้อนี้นะเป็นข้อสอบสวนปี 65 เขาถามว่าข้อใดเนี่ยไม่ถูกต้องนะฮะข้อนี้เขาให้รูปของอะไรมาจ้านักเรียนเขาให้รูปของรังไข่มานั่นเองถูกไหมฮะและเขาก็ชี้โครงสร้าง A โครงสร้าง B โครงสร้าง C แล้วก็โครงสร้างอะไรฮะ D นั่นเองว่าโครงสร้างต่างๆเหล่านี้มันทำหน้าที่อะไรแล้วมันเป็นยังไงถ้าเราพร้อมแล้วนะจ๊ะเรามาดูกันเลยเรามาทำพร้อมกันเลยฮะนักเรียน A คืออะไรจ๊ะนักเรียน A ก็คือ follicle นะฮะระยะที่ยังเป็นขนาดเล็กๆอยู่นั่นเองนะเราเรียก follicle ระยะวัยกระเตาะแบบนี้ว่าอะไรฮะว่า primordial follicle นั่นเองนักเรียนจดเลยนะฮะอันนี้คือ primordial follicle ครับนักเรียนเป็น follicle ขนาดเล็กๆนะแล้วก็ follicle เหล่านี้มันก็จะอะไรฮะมันก็จะโตขึ้นนะขนาดใหญ่ขึ้นขนาดใหญ่ขึ้นและขนาดใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งกลายเป็น follicle ที่ขนาดใหญ่มากๆเลยนั่นก็คือ B นั่นเองครับนักเรียน B คือ follicle ที่มีขนาดใหญ่มากๆที่เราเรียกว่า Graafian follicle นั่นเองหรือเรียกว่า mature follicle ก็ได้นะครับนักเรียนเขียนเลยฮะเดี๋ยวมันจะตกไข่ถัดมานะจ๊ะนักเรียนนักเรียนโน้ตเลยอันนี้คือ Graafian follicle จ้า Graafian follicle นะฮะนะหรือเรียกว่า mature follicle ก็ได้เป็น follicle ที่โตเต็มที่แล้วก็พร้อมที่จะตกไข่ออกมาแล้วนะฮะนักเรียนระยะถัดมาที่เขาไม่ได้ชี้นะก็คือระยะนี้นะจ๊ะนักเรียนอันนี้เป็นระยะที่มีการตกไข่นะฮะหรือ ovulation นั่นเองอาจจะสอบสวนชีวะเนี่ยจะต้องทวนเรื่องนี้ด้วยนะฮะเรื่องระบบสืบพันธุ์แล้วก็ต้องดาวน์โหลดโจทย์นะครับสวนปีต่างๆปีตั้งแต่ 60 61 62 นะฮะแล้วก็ข้าม 63 ไปพอยุคโควิดแล้วก็ 64 65 เนี่ยมาฝึกฝนทำให้ช่ำชองด้วยนะฮะและทบทวนเนื้อหานะครับจากหนังสือดีๆและรวมถึงเว็บไซต์ของ MonkeyEveryday ด้วยนะฮะนักเรียนอย่าลืมไปทวนนะจ๊ะนะตรงนี้คือเป็นการตกไข่แต่ว่าโจทย์ไม่ได้ออกนะครับนักเรียนส่วน C คือส่วนที่เราเรียกว่า corpus luteum นะครับนักเรียนหรือพี่จะเรียกย่อๆว่า CL นะฮะนักเรียน CL คือ corpus luteum นักเรียนเขียนเลยจะมีสีเหลืองๆนะครับนักเรียนเพราะมีรงควัตถุที่เป็นสีเหลืองๆอยู่ข้างในนะฮะที่เราเรียกว่าลูทีนนั่นเองก็เลยทำให้ corpus luteum เนี่ยมีสีเหลืองนั่นเองนะฮะขอย่อว่า CL นะนักเรียนส่วน D ก็คือส่วนของ corpus albicans นะครับเป็นส่วนที่มีลักษณะเป็นสีขาวๆนะฮะนักเรียนนะซึ่งเกิดมาจาก corpus luteum ที่เสื่อมสภาพไปแล้วนั่นเองนะฮะและส่วน D ตรงนี้ไม่ทำหน้าที่อะไรเลยครับสำหรับ corpus albicans นะฮะสีขาวๆนักเรียนโน้ตเลยจ้าอันนี้จะขอย่อว่า CA นะจ๊ะนักเรียนโอเคไหมนะคราวนี้เขาก็ถามคำถามเรามาดูกันเลยจ้านักเรียนโอเคไหมครับข้อใดไม่ถูกต้องนะข้อหนึ่งบอกว่าฮอร์โมน HCG ขัดขวางการพัฒนาของโครงสร้าง C ไปเป็น D เราก็ต้องมาดูกันว่าฮอร์โมน HCG นี่คืออะไรนะ HCG คืออะไรจ้านักเรียนจะสอบสวนอย่าลืมทวนเรื่องระบบสืบพันธุ์นะ HCG ก็คือ Human Chorionic Gonadotropin นั่นเองนะจ๊ะนักเรียนอันนี้เป็นฮอร์โมนที่สร้างมาจากส่วนของรกของลูกนั่นเองครับนักเรียนรกจะมีส่วนของแม่และส่วนของลูกนะฮะแล้วมาดูกันว่ามันทำหน้าที่อะไรแล้วข้อ 1 ถูกหรือไม่ถูกนะฮะเขียนเลยข้างล่างนะจ๊ะว่า HCG นะย่อมาจากคำว่า Human นักเรียนเขียนเลยฮะ Chorionic Gonadotropin ที่เรียกว่า human chorionic gonadotropin เพราะว่านะครับมันไปมีผลนะ tropic tropin แปลว่ามีผลแปลว่าทิศทางนะนักเรียนทิศทางไปยังนะ gonad หรืออวัยวะสืบพันธุ์ในที่นี้ก็คือรังไข่ของผู้หญิงนั่นเองครับนักเรียนโดยมันสร้างมาจาก chorionic villi นะหรือรกของลูกนั่นเองนะครับนักเรียนโน้ตนิดนึงว่าไอตัว HCG เนี่ยสร้างมาจาก chorionic villi หรือส่วนของรกลูกนั่นเองครับนักเรียนอันนี้เป็นส่วนของรกของลูกนะฮะสร้างมาทำไมครับนักเรียนสร้างมาเพื่อไปกระตุ้นไอ้ตัวโครงสร้าง C อย่างที่โจทย์บอกเนี่ยแหละครับนักเรียนหรือโครงสร้างของ corpus luteum นั่นเองครับนักเรียนให้ยืดอายุขึ้นตอนที่คุณแม่นะครับกำลังตั้งครรภ์นะครับในช่วง 3 เดือนแรกนะฮะหรือช่วงไตรมาสแรกนั่นเองของการตั้งครรภ์ครับนักเรียนโน้ตเลยอันนี้นะมันสร้างขึ้นมานะครับเจ้าตัวรกลูกเนี่ยสร้างฮอร์โมนนี้ขึ้นมาเพื่อไปกระตุ้น corpus luteum ครับนักเรียนให้ยืดอายุไปประมาณ 1 ไตรมาสหรือประมาณ 3 เดือนนั่นเองราวๆ 2-3 เดือนนะนักเรียนโน้ตเลยเพื่อให้สร้างโปรเจสเตอโรนและเอสโตรเจนต่อไปนั่นเองครับนักเรียนนะอันนี้โน้ตนึงว่ามันไปกระตุ้น CL นะฮะนักเรียนบวกคือกระตุ้นนะฮะเพราะว่ามันมีตัวรับอยู่ที่ corpus luteum นั่นเองนะฮะก็เรียกว่า HCG นะฮะ receptor นะซึ่งตัวรับของเขานะจะอยู่ที่เยื่อหุ้มเซลล์ของ corpus luteum ทำให้ corpus luteum เนี่ยยืดอายุนั่นเองเขียนนิดนึงว่ายืดอายุ corpus luteum เพื่อให้สร้างโปรเจสเตอโรนและเอสโตรเจนต่อไปนั่นเองทำให้ผนังมดลูกชั้นในเนี่ยยังคงหนาตัวต่อไปได้ครับนักเรียนยืดอายุนะครับไปประมาณนะครับ 2-3 เดือนฮะ นะเพื่อให้สร้างโปรเจสเตอโรนและเอสโตรเจนต่อไปนั่นเองเพราะว่า corpus luteum มีหน้าที่คือสร้างโปรเจสเตอโรนนะจ๊ะนักเรียนและเอสโตรเจนนะแล้วทำให้ผนังมดลูกชั้นในเนี่ยหนาขึ้นเพื่อรองรับการฝังตัวของตัวอ่อนนั่นเองนี่คือหน้าที่ของ corpus luteum นะฮะ P คือโปรเจสเตอโรนนะจ๊ะนักเรียน E คือเอสโตรเจนนะฮะเขียนเลยต่อไปนะฮะพี่ไปเขียนข้างบนนี้ด้วยว่าหน้าที่ของนี้คือทำให้ผนังมดลูกชั้นในหรือ endometrium หนาตัวขึ้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยขัดขวางการพัฒนาโครงสร้าง C เป็น D ใช่ไหมใช่เลยครับเพราะมันไปยืดอายุของโครงสร้าง C นักเรียนโน้ตเลยอันนี้ใช่เลยเอาไม่เอาไม่เอานะเพราะว่าเราต้องเอาข้อที่อะไรฮะไม่ถูกต้องนั่นเองนะครับข้อ2บอกว่ายาเม็ดคุมกำเนิดมีองค์ประกอบของฮอร์โมนที่สร้างจากโครงสร้าง C ใช่ไหมฮอร์โมนที่สร้างจากโครงสร้าง C คืออะไรนะที่เราแอบเขียนไปตรงบริเวณนี้ละก็คือโปรเจสเตอโรนและเอสโตรเจนนั่นเองข้อนี้ใช่ไหมจ๊ะนักเรียนใช่หรือไม่ใช่ข้อนี้ใช่นะครับนักเรียนก็เลยไม่เอานะฮะนักเรียนเพราะว่ายาเม็ดคุมกำเนิดเนี่ยนะครับนักเรียนมันจะมีส่วนประกอบของฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนอยู่ด้วยหรือบางชนิดนะฮะยาเม็ดคุมกำเนิดบางชนิดเนี่ยจะมีเอสโตรเจนร่วมกับโปรเจสเตอโรนนั่นเองหรือโปรเจสเตอโรนร่วมกับเอสโตรเจนนั่นเองนะครับนักเรียนโน้ตเลยว่าข้อนี้ใช่ครับเพราะยาเม็ดคุมกำเนิดนะจะมีโปรเจสเตอโรนนะเป็นองค์ประกอบนั่นเองอาจจะเป็นโปรเจสเตอโรนอย่างเดียวหรือโปรเจสเตอโรน only นะนักเรียนหรืออาจจะเป็นโปรเจสเตอโรนร่วมกับเอสโตรเจนเราเรียกว่าเป็นแบบชนิด combine คือร่วมกันครับนักเรียนนะซึ่งเจ้าตัวโปรเจสเตอโรนเนี่ยก็สร้างจาก corpus luteum นั่นเองเพราะฉะนั้นข้อนี้จึงถูกนะครับนักเรียนเราเลยเอาหรือไม่เอาไม่เอานะฮะนักเรียนส่วนข้อ 3 บอกว่าอะไรนะครับนักเรียนเขาบอกว่าผู้หญิงวัยหมดประจำเดือนเนี่ยนะครับคือไม่มีเมนแล้วเนี่ยจะมีอาการ menopause ก็คือไม่มีประจำเดือนนั่นเองนะครับนักเรียนคำนี้หมายถึงว่าไม่มีประจำเดือนนะครับนักเรียนเขาบอกว่าเนื่องจากขาดโครงสร้าง B boy ใช่ไหมนะครับหรือ mature follicle หรือ Graafian follicle หรือ follicle ที่โตเต็มที่นั่นเองใช่ไหมครับนักเรียนเรามาดูกันนะข้อนี้นักเรียนโน้ตเลยว่าเป็นไปได้ครับนักเรียนเพราะว่าถ้าขาดโครงสร้าง B เนี่ยนะครับก็จะทำให้เกระบวนการตกไข่หรือ ovulation นั้นเกิดขึ้นไม่ได้ครับนักเรียนโอเคไหมเมื่อตกไข่เกิดขึ้นไม่ได้นะครับก็จะไม่เกิด corpus luteum โอเคไหมด้วยนั่นเองนะครับนักเรียนและเมื่อไม่เกิด corpus luteum ครับนักเรียนผนังมดลูกชั้นในก็จะไม่หนาตัวนะฮะหรือ endometrium นะครับนักเรียนก็จะไม่หนาตัวนั่นเองนะครับเมื่อไม่หนาตัวก็จะไม่ลอกหลุดครับนักเรียนและเมื่อไม่ลอกหลุดก็ไม่มีประจำเดือนนั่นเองเพราะประจำเดือนนั้นเกิดมาจาก endometrium ที่ลอกหลุดนั่นเองครับนักเรียนเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อนี้ก็เป็นไปได้เอาหรือไม่เอาไม่เอานะเพราะเอาข้อที่ไม่ถูกต้องนั่นเองครับนักเรียนเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อ 3 จึงเป็นไปได้นั่นเองจ้าอย่าลืมโน้ตด้วยนะฮะนักเรียนโอเคไหมข้อ 4 บอกว่าฮอร์โมนจากไฮโปทาลามัสกระตุ้นโครงสร้าง A โดยตรงให้พัฒนาไปเป็นโครงสร้าง B ใช่ไหม A คือ follicle ระยะอนุบาลที่เราเรียกว่า primordial follicle นะฮะนักเรียนและ A เนี่ยจะเติบโตนะครับหรือโตขึ้นเนี่ยกลายเป็น B ได้นะฮะนักเรียนอันนี้ต้องอาศัยฮอร์โมนที่ชื่อว่าอะไรฮะนักเรียนอาศัยฮอร์โมนที่ชื่อว่า FSH นั่นเองครับนักเรียน FSH นะฮะนักเรียนหรือ follicle stimulating hormone ซึ่งฮอร์โมนตัวนี้มาจากต่อมใต้สมองส่วนหน้าหรือ anterior pituitary gland ครับนักเรียนนะมาจากต่อมใต้สมองส่วนหน้านะหรือ anterior pituitary gland ครับนักเรียนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อนี้จึงไม่ถูกนะครับนักเรียนมันไม่ได้รับฮอร์โมนมาจากไฮโปทาลามัสที่มากระตุ้นโดยตรงครับนักเรียนมันต้องมาจาก anterior pituitary gland ก่อนนั่นเองครับนักเรียนแล้วเจ้าตัว anterior pituitary gland เนี่ยถึงจะถูกควบคุมโดยไฮโปทาลามัสอีกทีหนึ่งนักเรียนโน้ตเลยว่าข้อนี้ไม่ถูกต้องเพราะโครงสร้าง A นะครับนักเรียนจะกลายเป็นโครงสร้าง B ได้เนี่ยจะต้องอาศัยฮอร์โมนเนี่ยที่ชื่อว่า FSH ที่มากระตุ้นโดยตรงนั่นเองอันนี้ขีดโดยนี้ว่าผิดเพราะว่าตัวนี้ต้องอาศัย FSH นะฮะและ FSH เนี่ยนะครับนักเรียนหรือ follicle stimulating hormone เนี่ยนะฮะมันมาจากครับนักเรียนต่อมใต้สมองส่วนหน้าหรือ anterior ครับนักเรียน pituitary gland นั่นเองนะครับนักเรียนเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อนี้จึงไม่ถูกต้องนะครับผิดคำว่าโดยตรงนั่นเองครับนักเรียนโอเคไหมเจ้าตัวไฮโปทาลามัสเนี่ยนะครับมันจะมามีผลกับโครงสร้างของ A กลายเป็น B ได้นะครับนักเรียนมันจะต้องมากระตุ้น anterior ให้สร้าง FSH ก่อนนั่นเองนะครับและไฮโปทาลามัสเนี่ยมันจะสร้างฮอร์โมนอะไรมากระตุ้น ก็คือสร้างฮอร์โมนชื่อว่าอะไรเอ่ย GnRH หรือ gonadotropin นะฮะ releasing hormone นะฮะมากระตุ้น anterior ให้สร้าง FSH ตัวนี้ออกมากระตุ้นโครงสร้าง follicle เล็กๆเนี่ยให้เติบโตกลายเป็นโครงสร้าง B ได้นั่นเองข้อนี้ข้อที่ไม่ถูกจึงเป็นข้อที่เท่าไหร่ครับนักเรียนเป็นข้อที่ 4 นั่นเองจ้านะครับและที่สำคัญนะอย่าลืมไปทบทวนนะครับรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องราวของระบบสืบพันธุ์ด้วยนะครับนักเรียนและก็อย่าลืมฝึกฝนโจทย์สอวนด้วยนะครับและถ้านักเรียนนะฮะอยากจะมาทำโจทย์อย่างนี้ร่วมกันนะครับนักเรียนในสอวนนะครับที่เป็นข้อสอบเก่าทั้งหมด และก็มีข้อสอบ mock ให้ด้วยนะครับนักเรียนโดยนะครับคุณครูพี่เมธนะครับแล้วก็คุณครูพี่เจไดนะครับนักเรียนทั้งหมด 12 ครั้งนะครับนักเรียนและมี Special Training ให้ด้วยนะครับนักเรียนนะครับสามารถมาลงเรียนนะครับใน MonkeyEveryday ไลฟ์ได้ซึ่งจะเริ่มปลายเดือนนี้นะครับก็คือวันที่ 28 พฤษภาคมนี้เราจะเรียนเป็นครั้งแรกนะครับต้องบอกงี้ว่าในการเรียนเนี่ยนะครับจะมีทั้งหมด 12 ครั้งเป็น main หลักนะครับนักเรียนและจะถูกสอนโดยคุณครูพี่เจไดนะครับนักเรียนซึ่งเป็นนะครับผู้แทนนะโอลิมปิกนะครับชีววิทยานะครับระดับนานาชาติตัวจริงถึง 2 ปีซ้อนเลยนั่นเองนะครับไปแข่งที่นานาชาตินะครับนักเรียนที่ต่างประเทศเลยนะครับแล้วก็ครูเมธเนี่ยจะช่วยติวนะครับให้เป็น Special Training ให้ด้วยนะครับนอกจาก 12 ครั้งนะครับนักเรียนเราจะมี Special Training นะครับโดยครูเมธนะครับให้ด้วยนั่นเองอีก 2 ครั้งนะครับนักเรียนนะและเราจะมีกลุ่มลับด้วยนั่นเองนะถ้านักเรียนเข้ามานะครับในคอร์สนะครับสวนไลฟ์เนี่ยสิ่งที่นักเรียนจะได้นะอันดับแรกเลยคือนักเรียนจะได้เรียนกับผู้ที่เป็นตัวแทนนะระดับนานาชาติของโอลิมปิกตัวจริงนะถึง 2 ปีซ้อนเลยก็คือคุณครูพี่เจไดนะเขาจะมา train นักเรียนว่าเขาเนี่ยมองโจทย์ข้อนั้นๆยังไงและนักเรียนก็สามารถถามเขาได้ว่าถ้านักเรียนเนี่ยอยากจะก้าวข้ามไปในค่ายต่างๆเนี่ยนักเรียนจะต้องทำยังไงนี่เราสามารถถามได้นะเราจะมีกรุ๊ปอย่างใกล้ชิดกรุ๊ปปิดเลยนั่นเองนะครับและครูเมธก็จะมาตอบคำถามนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับชีววิทยาให้กับนักเรียนด้วยถ้านักเรียนมีคำถามนะครับนักเรียนอย่าลืมนะถ้าสนใจนะครับที่อยากจะทำโจทย์สวนเนี่ยนอกจากที่เราสามารถดาวน์โหลดมาทำเองได้แล้วเนี่ยนะครับจากเว็บไซต์สวนใช่ไหมครับนักเรียนถ้านักเรียนเนี่ยอยากจะแบบมีโค้ชนะที่ช่วยนักเรียนในด้านชีววิทยาจริงๆเพื่อให้นักเรียนเนี่ยไปสู่เส้นชัยของค่ายแรกให้ได้ก่อนเนี่ยนะครับแล้วก็สามารถปรึกษาไปค่ายถัดๆไปได้ด้วยนะครับโดยปรึกษากับคุณครูที่ผ่านประสบการณ์มาแล้วอย่างเช่นคุณครูพี่เจไดที่จะมาสอนนะครับในคอร์สสวนไลฟ์ของเรานะครับนักเรียนสามารถมาลงทะเบียนเรียนนะครับคอร์สสวนไลฟ์ได้ที่ monkeyeveryday.com ซึ่งเราจะเริ่มเรียนในวันที่ 28 พฤษภาคมนี้เป็นครั้งแรกนะครับนักเรียนอย่าลืมมา register กันนะครับและเรามาเจอกันในกลุ่มลับครับสวัสดีครับ